แมนยูนะครับบุกแพ้เวสต์แฮม 2-0 เป็นการไล่ชัย 3 นัดติดแล้วลูกเกมจะเป็นยังไงนะครับฟอร์มนักเตะจะเป็นยังไงก่อนรับชมนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Kua Falcao ก่อนแล้วกันเดี๋ยววันนี้แมนยูเป็นแผน 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูเป็นอองเดโอนาน่านะครับคู่เซนเตอร์วันนี้เป็นจอห์นนี่อีแวนนะครับแล้วก็คู่กับดาวรุ่งวัย 19 ปีอย่างวิลลี่คัมวาล่านะครับเนื่องจากวาลานมีการป่วยนะครับก็เลยไม่ได้ลงนัดนี้ก็เลยส่งดาวรุ่งวัย 19 ปีอย่างคัมวาล่าลงมาแทนนะครับแบ็กซ้ายเป็นลุคชอแบ็กขวาเป็นวานบิซาก้าแดนกลางวันนี้มีบูโน่เฟรนเดสสกอตแม็กโทมิเนแล้วก็คอบบี้เมนูส่วนแดนหน้าวันนี้ครับมีฮาริกันโดกานาโชแอนโทนีแล้วก็ลาสมุทฮอยลุนเริ่มเกมมาครึ่งแรกนะครับต้องบอกว่าช่วง 10 นาทีแรกเนี่ยเฮ้ยแมนยูเล่นเฮ้ยเหมือนจะใช้ได้นะครับมีจังหวะต่อบอลมีจังหวะได้ขึ้นเกมอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ช่วงครึ่งแรกเนี่ยมีโอกาสได้ลุ้นประตูอยู่เหมือนกันนะครับจากจังหวะหลุดเดี่ยวของกานาโชแต่ก็เรียกว่ายิงเท้าไม่ถนัดนะครับลูกนั้นก็เลยไม่ได้ประตูไปนะครับเราต้องบอกเลยว่าช่วงครึ่งแรกเนี่ยแมนยูดูดีมีทรงนะครับในระดับหนึ่งนะครับแต่ทางเวสต์แฮมเนี่ยก็เรียกว่ามีโอกาสโต้แมนยูอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็วันนี้โอนาน่าช่วงครึ่งแรกก็เซฟช่วยแมนยูไปเหมือนกันนะครับก็จบครึ่งแรกไป 0-0 พอมาครึ่งหลังนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าจากรูปเกมครึ่งแรกที่แมนยูเหมือนจะดูดีนะครับกลับกลายเป็นว่าครึ่งหลังเนี่ยทางเวสต์แฮมเนี่ยครองบอลเยอะกว่าแล้วก็เข้าทำเยอะกว่าเลยนะครับกลับกลายว่าเฮ้ยบอลเนี่ยกลับกลายเป็นฝั่งของทางเวสต์แฮมนะครับก็เรียกว่าแมนยูก็ยื้ออยู่นานนะครับมีจังหวะสวนบ้างก็เรียกว่าไม่คมกันเองพอเกมมันตื้อๆนะฮะก็มีการแก้เกมนะครับถอดลาสมุทฮอยลุนออกนะครับอันนี้ต้องการประตูนะฮะจะถอดลาสมุทฮอยลุนออกแล้วก็ส่งมาคารัตฟอร์ดลงไปครับไปที่ 57 พอรัตฟอร์ดลงมาก็เรียกว่าเกมมันก็ยังดูตื้อๆตันๆอยู่นะครับจนสุดท้ายเป็นทางเวสต์แฮมนะครับมีจังหวะที่สวนแล้วก็เป็นจังหวะทางเวสต์แฮมกำลังครองบอลแล้วก็ขึ้นเกมมาฝั่งแมนยูนะครับแนวรับแมนยูก็เรียกว่าตั้งรับกันอย่างเหนียวแน่นเลยแต่ก็เรียกว่าไม่ค่อยมีใครเข้าบอลนะครับดูเหมือนกะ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 กันจนสุดท้ายนะครับเป็นจารอดโบเว่นนะครับทำชิ่งกับปาเกต้าแล้วก็เป็นปาเกต้าดีดโค้งเปิดให้จารอดนะครับวิ่งวันทูเข้าไปยิงเรียบร้อยเลยนะครับตรงนี้ 1-0 นะครับนาทีที่ 71 นะครับตรงนี้โอ้โหต้องบอกว่าทำชิ่งกันอย่างสวยงามเลยนะครับแล้วก็แนวรับแมนยูละหลวมกันเองสำหรับลูกนี้นะครับ 1-0 นะครับเป็นเวสต์แฮมนำพอนำ 1-0 นะครับโอ้โหทีนี้ต้องรีบแก้เกมเลยนะต้องเอาประตูคืนให้ได้เพราะไม่งั้นนี่จบแบบนี้ไม่สวยนะครับก็ส่งแอนโทนีออกแล้วก็เอาเปเรสตีลงมานะครับก็เรียกว่าแก้เกมตามที่สถานการณ์มีตัวมีตัวใช้นะครับก็เรียกว่าไม่ค่อยส่งผลอะไรกับเกมรุกเท่าไหร่จนสุดท้ายนะครับคอบบี้ไมนูนะครับเกิดความผิดพลาดนะครับเป็นจังหวะที่จอห์นนี่อีแวนเนี่ยจะจ่ายบอลให้คอบบี้ไมนูและคอบบี้ไมนูเนี่ยเหมือนแบบเมอร์อยู่นะครับแล้วก็จับบอลเบ้าไปทีหนึ่งสุดท้ายบอลไหลนะครับไปเข้าทางโมฮัมเหม็ดคูดุสนะครับก็เรียบร้อยคูดุสเซานี่คมกริบเลย 2-0 นะครับในที่ 78 นะครับเรียกว่าห่างกันไม่ถึง 10 นาทีนะครับเวสต์แฮมนำแมนยู 2-0 นะครับโอ้โหเรียกว่าผมดูไปเนี่ย 2-0 เนี่ยดูเหมือนแมนยูแทบปล่อยจอยกันแล้วนะครับดูใจไม่สู้กันเลยนะครับพอโดนนำ 2-0 นะครับสิ่งที่ตลกคืออะไรรู้ไหมครับเทนฮากเปลี่ยนตัวรับนะครับก็คือเอาเลกิรอนลงมาแทนคัมวาล่านะครับเพราะว่าน่าจะคิดว่าเฮ้ยเอาโดน 2-0 พอละเดี๋ยวลูก3เนี่ยมันจะจบได้สวยก็เรียกว่าเอาเลกิรอนลงมานะครับแล้วก็เอาอิเซลงมาแทนกานาโชแต่รูปเกมก็ ไม่ได้ดูดีอะไรขึ้นมาเลยยังเป็นทางฝั่งเวสต์แฮมเนี่ยขยบเข้าใส่แมนยูเรื่อยๆเลยจนสุดท้ายจบเกมนะครับโอ้โหเรียกว่ารอด 3-0 อย่างวุดวิดนะครับจบที่ 2-0 นะครับเป็นทางฝั่งเวสต์แฮมเจ้าบ้านเปิดชนะแมนยูไปนะครับส่งผลให้แมนยูตอนนี้นะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าไร้ชัย 3 นัดติดจมอยู่อันดับ 8 ของตารางครับมีอยู่ 28 คะแนนนะครับส่วนเวสต์แฮมนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าเป็น 3 แต้มล้ำค่าเลยเก็บเพิ่มมา 30 คะแนนนะครับขยับขึ้นไปอันดับที่ 6 อ่ะเราพูดถึงรูปเกมแล้วก็ฟอร์มนักเตะโดยรวมหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้นะครับโอ้โหต้องบอกว่ารูปเกมนะครับหลายๆที่ที่ผ่านมานะครับปัญหาเดิมๆนะครับเกมรุกไม่มีอะไรเลยเกมรับอ่ะเพราะว่าวันนี้ถือว่าดูดีในระดับหนึ่งแหละเกมรับถือว่าโอเคแหละแต่ด้วยเนื่องจากคู่เซนเตอร์ตัวจริงเราเนี่ยโอ้โหเจ็บทั้งคู่เลยนะครับกลายเป็นตัวเลือกอันดับ 3 อย่างจอห์นนี่อีแวนแล้วก็คัมวาล่านะครับดาวรุ่งวัย 19 ปีลงมาแทนนะครับก็เรียกว่าแบกเท่าที่จะแบกได้แล้วแดนกลางนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าขึ้นเกมไม่ได้เลยนะครับพอเป็นสกอตแม็กโทมิเน่เนี่ยโอ้โหไม่เข้าใจเทนฮากเหมือนกันนะครับอยู่ครบ 90 นาทีได้ไงนะครับไม่มีประโยชน์อะไรกับเกมเลยสำหรับสกอตแม็กโทมิเน่ส่วนแดนหน้าวันนี้นะครับโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยนะปีก2ข้างนะครับต่างคนต่างเล่นนะครับแอนโทนีฟอร์มก็ drop นะครับการ์นาโชวันนี้โอ้โหฟอร์มหลุดไปไกลเลยนะครับมีโอกาสได้จบก็ยิงไม่เข้ายิงไม่คมนะครับส่วนลาสมุสฮอยลุนวันนี้นะครับโอ้โหต้องบอกว่าวันนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเพื่อนไม่จ่ายบอลให้ไม่ป้อนบอลให้นะครับวันนี้ยืนเหงาว่าเว้เกาไข่ไปสำหรับลาสมุสฮอยลุนนะครับภาพรวมก็มานี้แล้วกันนะครับสำหรับรูปเกมมันก็เรียกว่าเป็นหนึ่งเกมที่เกมรุกไม่มีอะไรเลยนะครับส่วนเกมรับก็เรียกว่าเอาเท่าที่ไหวนะครับเพราะตัวเราเจ็บเยอะเหลือเกินส่วนฟอร์มนักเตะวันนี้นะขอพูดถึงคนนี้คนแรกก่อนแล้วกันนะครับคัมวาล่านะครับเจ้าหนูวัย 19 ปี ภาพรวมครับถือว่าดูดีมีทรงนะครับก็มีความนิ่งอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็เรียกว่ามีจังหวะตื่นบอลแล้วก็จังหวะที่มีความไม่ทันเกมอยู่เหมือนกันสำหรับคัมวาล่านะแต่ภาพรวมถ้าเต็ม10ผมให้ประมาณสัก 7.5 เนี่ยถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับเกมแรกของเขาแล้วก็อายุเพิ่ง 19 เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีโดยพอประมาณส่วนจอห์นนี่อีแวนวันนี้นะครับโอ้โหต้องบอกว่ามีช็อตหนึ่งนะครับจ่ายบอลเรียกว่าแฟนผีหลายคนเนี่ยใจหายใจคว่ำเลยก็คือจ่ายคืนให้โอนาน่านะครับก็เป็นจังหวะที่คัมวาล่าจ่ายให้จอห์นนี่อีแวนแล้วอีแวนแม่งเบิ้ลบอลให้โอนาน่าแบบ one-two ปุ๊บเลยโอ้โหเรียกว่าถ้าเป็นเดกาเนี่ยอาจจะเข้าประตูไปแล้วนะครับแต่ดีที่เป็นโอนาน่าก็เลยเรียกว่าจังหวะนั้นก็เลยแบบเสียวๆกันไปภาพรวมจอห์นนี่แวนก็ถือว่าช่วยเกมรับได้ดีพอประมาณนะครับแต่อาจจะไม่ดีขนาดนั้นแต่ก็ถือว่าได้ดีในระดับหนึ่งนะครับก็เรียกว่าแบกเท่าที่ไหวนะครับส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวาวันนี้ก็วันพิซาก้านะถือว่าเกมรับถือว่าโอเคเลยนะครับแต่เกมรุกก็ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่จุดเด่นพี่แกนะครับส่วนลุคชอวันนี้ดูเหมือนจะฟอร์ม drop ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับเกมรับวันนี้ดู drop ไปนะครับส่วนแดนกลางวันนี้นะครับคอบบี้ไมนูทำดีมาทั้งเกมเลยนะครับมาเสียจังหวะนั้นจังหวะเดียวเลยหวังว่าจะไม่เสียความมั่นใจไปนะครับนาๆกลับมาให้ได้สำหรับคอบบี้ไมนูนะครับก็ไปโทมินีนะครับขอให้พูดถึงแล้วกันนะครับไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ90 นาทีได้ไงก็ไม่รู้นะครับส่วนบรูโน่เฟรนเดสนะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้พี่แกก็เต็มที่แล้วนะครับทั้งรุกทั้งรับแล้วก็จริงๆผมว่าพี่แกดูยังไม่ค่อยเหมาะกับบทบาทกัปตันทีมเท่าไหร่นะครับพอทีมโดนนำ 2-0 เนี่ยดูพี่แก ไม่มีแรงกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมเลยนะครับพี่แกดูเหมือนจะปล่อยจอยไปด้วยนะครับพอผู้นำเราแบบปล่อยจอยไปแบบน้องๆเห็นก็มันก็ปล่อยจอยตามก็เรียกว่าบรูโน่เฟร์นันเดสวันนี้พอเป็นผู้นำเนี่ยผมว่าพี่แกยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ส่วนแดนหน้าวันนี้นะการ์นาโชอย่างที่บอกครับว่าวันนี้ฟอร์ม drop ฟอร์มหลุดออกโหออกไปเยอะเลยนะครับเลี้ยงติดเลี้ยงจี้เลี้ยงอะไรก็ไม่ผ่านนะครับจังหวะจบก็เรียกว่าไม่คมเลยสำหรับการ์นาโชครับแอนโทนีวันนี้ก็เหมือนกันนะครับเลี้ยงก็ไม่ผ่านนะครับทำเกมอะไรก็ไม่ได้เลยสำหรับแอนโทนีสุดท้ายก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไปนะครับแล้วก็ลาสมุนฮอยลุนนะครับวันนี้ก็ถือว่าทำเต็มที่แล้วนะครับทั้งลงมารับบอลทั้งลงมาช่วยเก็บบอลนะครับแต่ก็เรียกว่าพอเข้าไปยืนในกองหน้าเนี่ยเพื่อนไม่จ่ายบอลให้เลยนะครับก็เรียกว่าวันนี้บทบาทแทบไม่มีอะไรเลยส่วนตัวสำรองที่ถูกเปลี่ยนลงมาวันนี้นะครับก็เรียกว่าเปลี่ยนลงมาก็เกมก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับขอให้พูดถึงแล้วกันนะครับแล้วคนซ้ายอย่างอันเดรโอนาวันนี้ก็ถือว่าช่วยทีมเซฟอยู่เหมือนกันนะครับแต่ลูกที่เสีย2ประตูเนี่ยโอ้โหเรียกว่าฝั่งเขายิงคมแล้วก็ยิงเฉียบขาดจริงๆนะครับเซฟยังไงก็ไม่ไหวภาพรวมก็มานี้แล้วกันนะครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่ไม่ได้ดีอะไรเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้ดีมาหลายนัดแล้วแล้วก็ที่น่าเป็นห่วงก็คือเกมรุกนะครับโอ้โหถ้าเกมรุกเป็นอย่างนี้นะครับผมว่าหนักนะครับกับโปรแกรมที่เหลืออยู่เนี่ยแล้วก็กองกลางอย่างคาเซมิโร่เจ็บอย่างเงี้ยโอ้โหผมว่าหนักเลยนะครับเพราะว่าหลายๆนัดที่ผ่านมาช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยคาเซมิโร่ยิงบ้างนะครับแม็กโทมิเน่ยิงบ้างนะครับแนวรุกเราไม่ยิงเลยนะครับแล้วก็คนสุดท้ายที่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเอริกเทนฮากนะครับก็เรียกว่าวันนี้ยังจัดตัวขัดใจแฟนบอลอยู่เหมือนกันครับกับการส่งแม็กโทมิเน่ครบ90นาทีเนี่ยเฮ้ยมันเป็นไปได้หรือวะ ผมว่าคนทั้งโลกเห็นนะว่าเฮ้ยแม็กโทมิเน่90นาทีอ่ะมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะเว้ยเกมรับก็ไม่ได้เกมรุกก็ไม่ได้แล้วแถมแบบขยันจ็อกกิ้งเหลือเกินไม่ได้แบบวิ่งอะไรขนาดนั้นนะครับงงเทนฮากเหมือนกันว่า90 นาทีได้ยังไงสำหรับสกอตแม็กโทมิเน่นะครับภาพรวมก็อันนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้แล้วก็นัดหน้านะครับแมนยูมีคิวเจอกับแอสตันวิลล่านะครับก็รอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงอันนี้เล่นในบ้านด้วยนะครับหวังว่าจะไม่มีการคาบ้านเกิดขึ้นสำหรับแมนยูนะครับก็เอาใจช่วยนะครับหวังว่านัดหน้าจะเก็บ3แต้มได้นะครับอาจจะกันคลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ผิดพลาดยังไงพูดผิดยังไงก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็รายการชอบกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Kua Falcao แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ